เดินกับป๊าเนี่ย ป๊าจะพาเดินไปในทางที่ สบายๆปูทางให้เราเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสักวันหนึ่งหยงต้องจูงป๊าหยงต้องดูแลป๊าหยงจะทำได้ดีเหมือนที่ป๊าดูแลหยงหรือเปล่า หยงภาคภูมิใจแต่หยงอยากให้ป๊าหยุดเพราะว่าหยงเห็นป๊าว่าป๊าเหนื่อยมาก เหนื่อยแบบ ไม่มีเวลาพักผ่อน ทำงานเจ็ดวันต่ออาทิตย์ ไม่เคยหยุด จะไปเที่ยว ก็ต้องคิดถึง ธุรกิจ ป้าต้องปล่อยให้เราเดินเองบ้าง ลูกอะโตแล้ว ให้มันเดินเองบ้าง ป้าเหนื่อยมากพอแล้ว ทุกคนอะไม่อยากให้ป้าทำแล้ว อยากให้ป้าพักผ่อน แต่ยงก็รู้ว่าถ้าป้าไม่ทำป้าก็เป็นห่วงพวกเราห่วงอยู่นั่นแหละ ขอบคุณแต่ยงก็รักป้ามากๆแต่ยงอยากให้ป้าหยุดเหนื่อยแล้วอ่ะ ป้า
เงินหมดแล้ว
ตอน ที่ เราจูงลูกไปเนี่ยแล้วก็นึกถึงว่าเป็นลูกของเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยเราต้องอุ้มต้อง ดูแลให้มันโตขึ้นมาถ้าเขาคิดได้มันต้องคิดว่าเออนี่มัน เราสมัยก่อนนะเป็นเด็กเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พูดอะไรไม่เชื่ออย่างนี้มัน ก็ไม่ก็ไม่ถูกนะพอเสร็จจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ย พ่อโดนปิดตาแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมัน อันนี้เราผมทำมาตั้งสามสี่สิบปีเนี่ยเราไม่เคยหยุดไม่เคยยั้งเนี่ย เพราะเราไม่ปิดตา ไม่แต่มองไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำจน ตัวเองรับไม่ได้ลูกก็รับไม่ได้เนี่ยคือเราไม่ปิดตาพอปิดตาไปแล้วตัวเองผมเนี่ยรู้สึกว่ามัน เอ๊ะมัน มันต้องเจอสิ่งเหล่านี้แล้วนะต่อไปนี้เราต้องปิดตาแล้วมันต้องให้คนอื่นจูงแล้วเรารู้สึกว่าสมองน่าจะต้องโล่งขึ้นทุกอย่างมันเบาไปหมด
ตอนปิดตาเนี่ยที่พ่อพาผมเดินก็คือพาไปที่เรียบๆบ้างแต่ก็มีหุบเขาบ้างนิดหน่อยเพราะว่าเป็นห่วงความรักแล้วก็กลับมาครั้งที่ผมพาแกเดินไปเนี่ยผมก็ คือเราก็พาไป พูดถึงเราก็พาไปที่ที่ว่ามีหญ้ามั่งขึ้นดอยมั่งเพราะเรามั่นใจในตัวเองว่า ผมมั่นใจว่าผมดูแลได้อยู่ละ
พี่เซนล่ะคะ ตอนที่ถูกปิดตาแล้วคุณพ่อจูงไปเป็นยังไงบ้างคะ
ผมมั่นใจมากอยู่แล้วฮะว่าแกต้องพาไปที่ที่สบาย
ค่ะ
เราก็ก้าวเดินแบบเต็มที่เลยแบบว่าตามแบบ คือสบายแล้วอ่าไม่ไม่ไม่ต้องกลัวความอันตรายต่างๆนะครับอุปสรรคอะไรต่างๆ แต่พ่อปิดตาให้ผมจูงเนี่ย
ค่ะ
ผมนี่คือจะพาไปที่ที่ว่าลำบากนิดนึงอาจจะไปเจอ พวกเดินบนพื้นที่มีหินบ้างมีหญ้าบ้างนะฮะแล้วก็มีการให้นั่งพักอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
นะครับไปดูต้นไม้จับต้นไม้อะไรบ้างเนี่ยก็คือหมายว่าให้ไว้ใจเราให้ไปพานำทางไปก็คือมันก็จะเจอสิ่งที่มันมีอุปสรรคบ้างแต่ว่า
อืม
ไว้ใจเราได้
ค่ะ
อยากจะให้พ่อว่า
อืม
ให้ไว้วางใจให้กับลูกๆบ้างในการที่จะดำเนินชีวิตของตัวเอง
อืม
ค่ะ
เวลาเรามีปัญหาปุ๊บ ผมไม่รู้จะปรึกษาใครผมต้องกลับมาปรึกษาพ่อ
อืม
ปรึกษาแม่แน่นอน
ค่ะ
พ่อรู้สึกวางใจขึ้นไหมคะว่าลูกคนนี้จะนำพาเราไปได้
แท้แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้จักทำความเข้าใจกับลูกเนี่ยป่านนี้เราก็ต้องปิดมานานแล้ว
อื
อืม
ไม่จำเป็นต้องมารอถึงวันนี้นะครับ
ม
ค่ะ
อืม
ตอนแรกผมนำพาเข้าไปนี่ก็ รู้สึกว่า เราจะต้องทำยังไงให้ลูกมีอุปสรรคเดินเรียบได้ดีที่สุด ตอนนี้เขานำพาเราไปนี่ เขาไปเป็นหญ้าเรียบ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 เสร็จแล้วเขาผลักเรานอนเขานวดให้เขานวดอย่างดีนึกเหมือนอยู่ในสปาเนี่ย
พี่หมวยค่ะ ครอบครัวที่เบสประทับใจมากค่ะเพราะว่าทำสปาให้คุณพ่อด้วยค่ะ
ค่ะ เหรอคะมีนวด
ค่ะ
เหมือน
ผ่อนคลายกดจุดเลยค่ะ
เหรอคะกดจุดเลยเหรอคะเหรอคะ
ใช่ค่ะ ครอบครัวพี่หม่อมค่ะพ่อคะพี่หม่อมทำอะไรให้คะ
ตอนเขา นำพาเราไปเนี่ยไปไปที่หญ้า
ค่ะ
เขาก็ให้เรานอนลง
อืม
มีการนวดให้ นวดเท้านวดอะไรนวดอะไร
ค่ะ
เรามานึกได้ว่าโอ้ลูกเรานี่มันเก่ง ตอนที่เราให้มันไปเนี่ยมันได้ความรู้มาตั้งมากมายก่ายกอง คิดว่าต่อไปนี้ถ้าจะหลังจากนี้ก็บอกว่า ให้นำไปจริงๆสักหน่อยนึง
อืม <laughs>
เพราะว่าตอนนี้มันอายุก็เลขเจ็ดละและอีกส่วนหนึ่งที่เรานึกได้นะว่าการเดินนี่ เราไปอีกแห่งหนึ่งแต่เขากลับทบทวนเราไปอีกอันหนึ่งแต่ขณะที่เราพาไปทางไหนเนี่ยส่วนมากเขาจะ ย้อนรอยเราแล้วเราให้จับอะไรเขาก็จะให้เราไปจับเหมือนนั้นนะมันนึกได้ว่า
อืม
มันไม้ไม้มันหล่นไม่ไกลต้นมันก็ตามพ่อพ่อมันนั่นแหละ
ค่ะ
เราซื่อมันก็ซื่อมันเราสัตว์มันก็สัตว์เขาก็เจริญรอยตามเราเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นก็คิดว่า
ค่ะ
ก็คงปล่อยวางได้ถึงเราจะปิดสนิทก็คงคงไว้ใจได้ครับ
ค่ะ นี่คือคู่หนึ่งที่น้องเบสประทับใจพี่ก็ประทับใจเหมือนกัน
ค่ะ
เนื่องจากเราอยู่บนเขานะ เพชรบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นทางเนี่ยก็จะลาดชัน มีคู่หนึ่งค่ะนึกสนุกค่ะพาคุณพ่อเล่นสไลเดอร์
ค่ะ
พอผมเป็นผู้นำพาท่านไปเนี่ย เจอครั้งแรกว่าเจอต้นไม้ เจอกับธรรมชาติ พาไปเจอสิ่งที่มันมีกลิ่นหอมได้อยู่กับผมก็เจอสิ่งที่มันดีๆได้ เขาพาขึ้นไป ขึ้นเดินไปแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนคนเราชีวิตมันก็ต้องมีที่สนุกสนาน ผมก็พานั่งบน บนที่ที่ชันที่มีป่าหญ้าแล้วก็เหมือนนั่งลงสไลด์อะ ลงปุ๊บลงมา มีความสุขพ่อผม ขำก้ากันทำไมทำอย่างนี้ ชีวิตมันต้องมีความสุขอะ มัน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 ไปอยู่ติดอยู่กับเรื่องงานเคร่งเครียดทุกอย่างไม่ได้อะผมภูมิใจมากว่า พ่อได้หัวเราะ
อืม
คือหัวเราะแบบสบายใจและอยู่กับลูก
ค่ะ
แล้วผมตอนสไลด์นี่ผมไม่ได้ปล่อยท่านสไลด์คนเดียวนะผม
ค่ะ
ผมโอบกอดท่านไว้อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปสไลด์ด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับไปด้วยกันสไลด์ปุ๊บลงไป
ค่ะ
แล้วเสร็จก็พากลับขึ้นมาจะสไลด์อีก พ่อบอกมันจะสนุกเกินไปมั้ง นะครับผมว่าพ่อคงผมไม่รู้แต่ว่าพ่อผมให้พ่อมั่นใจว่า ชีวิตนี้ผมประคับประคองพ่อ จะดูแลพ่อได้จนกว่าชีวิตผมจะจะไม่มี
อืม ค่ะ
ถามคุณพ่อบ้างดีกว่านะคะพ่อจ๊ะตอนที่ผีเขาพาสไลเดอร์ลงไปพอรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
สนุกมากครับ
สนุกแล้วตอนนั้นพอกลัวไหมคะ
ไม่กลัวเพราะอะไรไม่เห็น
แสดงว่าพอไว้ใจพี่วัดใช่ไหมคะ
ครับไว้ใจครับ
ค่ะ
อืม
เรารู้สึกว่าจริงๆถ้าโดนปิดตาอีกเราเดินไปเนี่ยถ้าเดินไปต้องเดินไปกับพี่วัดอีกยอมไปไหมคะ
ยอมไปครับ
อืม
พอคิดว่าพอได้อะไรจากจากการปิดตาเดินบ้างอะ
ได้ความคิดแต่ว่าที่ ที่ทำมาทำมาทำงานมาผมไม่เคยได้ได้รับแน่นอนวันนั้นทำงานกลางคืน
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนกับที่ปิดตาเดินนี้ จึงก็ พอคิดไปคิดไปถึงผมว่าผมที่ยึดงาน
อืม
ผมมา มาทีนี้ คิดว่าผมขอบใจมากที่สุด ได้มาเห็น ได้มาพบ กับความคิดที่ดีๆความรู้ที่ดีๆให้กับผม
อืม
ได้เรียนรู้เรียนตาเหมือนเพื่อนมั้ง
อืม ค่ะพ่ออยากเล่นสไลเดอร์อีกไหมคะครูนาจะปิดตาอีก <laughs> หนึ่งรอบ
ไม่เอาเลยครับ
ไม่เอาแล้วค่ะ
เดี๋ยวมันสนุกเกินไป
พี่หมวยค่ะคุณพ่อบอกว่ามาที่เนี่ยได้ลืมหูลืมตาเหมือนกับครอบครัวอื่นน่ารักมากค่ะ
ค่ะ อืม ใช่
จะรบกวนเสริมนิดนึงนะคะเพราะโรดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้าพูดความรู้สึกจริงๆ แต่ว่าในขณะที่ทำกิจกรรมเนี่ย อืมนางก็เห็นว่ากิจกรรมปิดตาเนี่ยมันอย่างน้อยทลายกำแพงอย่างหนึ่งก็คือว่า เราจะต้องเป็นคนนำพ่อแล้วนะ
อืม
มันทลายกำแพงของการที่พ่อลูกที่จะโอบกอดกันเนี่ย ในชีวิตอาจจะไม่เคยทำ แต่พอ พอครูวัด จับพ่อ คือเริ่มต้นเนี่ยคุณพ่อจับครูวัดก่อน แล้วคุณพ่อก็เริ่มจับแบบกอดแล้วนารู้สึกถึงการสั่นสะเทือนของสองคู่นี้นะคะ
อืม
ก็ไม่เคยกอดเลย
แล้วก็ ใช่
อืม
อืมพ่อบอกไม่เคยกอดเลยค่ะ
แล้วก็ ไม่เคยกอดเลย
พ่อคะพอได้กอดลูกแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพ่อ
อัดนั้นทันใจแรงไงพี่ตู้ <laughs> ดีอกดีใจมาก
อืม
อืม
แล้วก็ นายก็รู้สึกประทับใจนะคะที่ว่า พอครูวัดสามารถทำให้พ่อหัวเราะได้เนี่ยก็คือ อย่างพ่อโรจน์เนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิตนะคะ
อืม
การที่จะสัมผัสกับเสียงหัวเราะสักครั้งหนึ่งของชีวิตมันก็ยากมากเลยเนาะ ก็ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะคะก็รู้สึกดีดีมาก
ค่ะนี่คือบทสรุปของกิจกรรมปิดตาพาลูกเดินและปิดตาพาพ่อเดินนะคะโดยยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่ทำให้พ่อลูกได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็เห็นซึ่งกันและกันมากขึ้นเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันจากวันนี้ และตลอดไป ยังจำทุกเรื่อง ขอเพียงเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันจากวันนี้ และตลอดไป ยังจำทุกเรื่องราว
มาถึงกิจกรรมสุดท้ายค่ะที่ครูนาได้เลือกมาในงานบ่มพลังเพื่อพ่อครูนาให้ทั้งคุณพ่อคุณลูกได้เขียนจดหมายและอ่านจดหมายถึงกันฟังดูเป็นเรื่องง่ายแต่เวลาทำจริงบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็เต็มไปด้วยน้ำตาค่ะเมื่อถามครูนานะคะทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้มาปิดท้ายงานของเราคะ
ใน เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรัก
ค่ะ
แต่วิถีชีวิตกับความเป็นอัตโนมัติเนี่ยการพูดคุยหรือการใช้ชีวิตมันไม่สามารถที่จะทำให้แสดงความรักกันได้ง่าย สำหรับครอบครัวที่ ยิ่งต้องทำงานหนักเนี่ยก็จะยากมากในสังคมเรานะฮะ แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ลูก อยากจะบอกพ่อมาก และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จริงๆพ่อน่าจะมีโอกาสเผยให้ลูกเห็นว่า แท้จริงเนี่ย ถึงแม้พ่อจะไม่เคยชม พ่อจะไม่เคยรู้สึกอะไร แต่มันมีมันมีอยู่ข้างในที่อยากจะบอก วันนี้ นายอยากกราบทุกคนจริงๆว่านายอยากชวนท่าน กลับไปอยู่กับความรู้สึกอะค่ะ ครั้งหนึ่งที่เขาเคยทำให้เรายิ้มทำให้มีความสุขเป็นยังไงนายอยากชวนท่านเขียนจดหมายถึงเขาเล่าให้เขาฟัง การเขียนเนี่ยจะทำให้เราใช้การใคร่ครวญมากกว่าการพูด การพูดเนี่ย จะนำเราไปสู่ความคิดได้ง่าย การเขียนเนี่ยเมื่อเราใคร่ครวญเนี่ยเราจะลงดิ่งไปถึงความรู้สึกของเรา เพราะฉะนั้นในภาวะของการเขียนด้วยความสงบด้วยการอยู่คนเดียวด้วยใจที่ใคร่ครวญ จะทำให้เห็นความรู้สึกอาจจะไม่หมดแต่ก็หลายหลายแง่มุมที่ไม่เคยบอกกันไม่เคยสื่อสารกัน ขอให้ท่านที่พร้อมจะอ่านหยิบจดหมายขึ้นมาอ่าน ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีพลัง ที่ท่านจะบ่มเพาะความรักเพื่อกันและกัน ค่ะ
ป๊าที่หยงรักที่สุดในชีวิต ตอนนี้คงไม่มีคำใดที่หยงอยากจะพูดให้กับป๊ามามาได้ยินมากกว่าคำว่าหยงดีใจและภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของคนสองคน ที่ทำเพื่อลูกที่ดื้อและนิสัยแย่ๆอย่างหยงได้อย่างไม่ย่อท้อ หยงรู้สึกผิดทุกครั้งที่หยงโมโห แล้วเผลอพูดอะไรที่ทำให้ป๊าป๊ามารู้สึกแย่ อยากจะขอโทษแต่ไม่กล้า แต่หยงเพิ่งรู้ว่าการที่เราได้พูดคำว่าขอโทษกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต มันมีความสุขมาก อยากให้ป๊าป๊ามาม่าทำงาน ถ้าคิดว่าทำแล้วมีความสุข แต่อยากให้หยุดพัก เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเหนื่อยล้า ขอให้ป๊าป๊ามาม่าอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกๆไปนานๆ You are my forever hero.
ผมคงเขียนไม่เข้าประเด็นนะนะ เอาอ่านเท่าที่อ่านได้ก็แล้วกัน หลั่นยุงลูกรัก ป้าป้ารักลูกป้าทุกคนโดยไม่มีความลำเอียง เลย จงลบคำว่าลำป้าป้าลำเอียงออกจากใจให้หมด นะ ป้าจะเป็นคน แข็ง และเอาใจ ตัวเองแต่สิ่งที่ป้าคิด และทำก็มีส่วนมากที่ถูก แต่ไม่ใช่ว่าจะถูก ต้องทั้งหมด แต่ถ้าหากว่า หลานคิดว่ามี สิ่งใดที่ทำผิด